เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดสเต็ปนิ้วการเล่นนะครับหลายๆคนบ่นคิดถึงเทพนิ้วชี้นะครับผมอยากดูนิ้วชี้ของผมนะครับเดี๋ยวจัดไปท่านผู้ชมแล้วก็หลายคนถามนะว่าเล่นนิ้วชี้เล่นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยมันผมว่ามันไม่แปลกนะแฟนผมยังเล่นเลยท่านผู้ชม <laughs> โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมสเต็ปนิ้วนะครับผมวันนี้ก็มีของมาให้ดูอีกแล้วนะครับชิ้นแรกนะฮะก็คือนี่เลยชุดนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหม สวยมากนะครับชื่อแพ็คอะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับผมก็เป็นชุดเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมสีดำเงางามสวยนะครับชุดนี้นะทรงผมก็เท่แว่นตาก็เท่นะครับชิ้นที่สามนะครับอันนี้เป็นกระเป๋านะครับรูปคนนะท่านผู้ชมตัวการ์ตูนผมไม่รู้ว่าเป็นตัวการ์ตูนอะไรนะท่านผู้ชมส่วนชิ้นที่สี่นะครับเป็น skin ปืนฮะค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับ StatTrak damage บวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งนะครับ เอ็ม พี ศูนย์มันรัวอยู่แล้วแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเป็นท่าทางฮะท่านผู้ชมนี่โคตรจะอินเตอร์เลยฮะท่าทางนี้ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับสเต็ปนิ้วของผมจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าตัวเองเล่นกากขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ไป มาท่านผู้ชมอยากดูสเต็ปนิ้วของผมใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับผมนิ้วชี้เขาเล่นกันยังไงมามาดูกันนะครับ มาแล้วผมมีหกคนเอง แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ย ไอ้กีตุ๋ยแตกไป ใจเย็นนะวัยรุ่น มันได้เล่น สามสี่ วันเลยนะครับทุกคน อัดตัวยาวๆไป ยิงหัวไม่ค่อยเป็นเหมือนคนอื่นเขา ว้าวไอ้หมอนี้ เอ้าทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ เอ้ยมันกดยิงไม่ออก <laughs> คิวสาสังหารต่อเนื่องเจ็ดละ สะบัดนิดเดียวพอ ไปลาต่อเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยแตก มาเด้ อ่ะตัวเหลืองเตอร์ผมบอกเลย มาดิ ซ้ายมาวะ ก็มาดิครับ อันนี้ผมเพิ่งวอร์มเลยเนี่ยทุกคน เฮ้ย มันบัฟ <laughs> บัฟมาเฉย มองไม่เห็นอะ หลายคนถามนะครับ เล่นไปได้ไงนิ้วชี้ เนี่ยผมก็เล่นอยู่เนี่ย <laughs> มันแปลกเหรอเล่นนิ้วชี้ โอ้โหเรียบร้อยกดไม่ลง มันแปลกเหรอคนเล่นนิ้วชี้อ่ะทุกคน ผมว่าไม่แปลกนะ แฟนผมยังเล่นเลย มา ขอสักห้าสิบคิวนะครับ พอนะวันนี้ เต็มหัวไปดิ ไม่ได้ลากด้วยนะ ฟุก <laughs> คอยดูนะทุกคนมันจะยิงหัวผมไอ้ตัวเนี้ย โดนหัวก่อนแล้วกัน เอา มาอีคิวเดียวท่านผู้ชม อีคิวเดียวฮะ โอ้ย หัวไป แถมแถมแถมอีคิวนึง เอาทีเดียวแตก มาท่านผู้ชมเรามาดูคะแนนอันดับดีกว่านะครับ เราเข้ามาประมาณ เก้า นาทีเข้าที่หลังเขาด้วย ดูดิ ห้าสิบสี่คิว หมื่น damage โอเค นี่นะครับ สเต็ปนิ้วผมก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย